จะเป็นไปได้ยังไง
ข้าไม่ได้หลอกนะนางย้ายไปแล้วจริงๆเฮ้ย
นี่ แม่นางผู้นี้ย้ายไปแล้วจริงๆเหรอ
ฮะ
ฮะ
นายท่าน แน่ใจนะว่ารูปนี้มันถูกต้องแล้วอ่ะ
ก็ใช่นะสินี่คือแม่นางอิงสือหน้าตางดงามท่วงท่ากริยาดังนางสวรรค์
ไม่ใช่นี่
พี่เทพธิดา พี่เทพธิดา
นายท่านไปตามหาที่อื่นเถอะนางย้ายไปแล้วจริงๆนะ
พี่เทพธิดา ผู้มีพระคุณ เท่าแก่มีกระจกไหม
ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้เจ้าหายหัวไปไหนทำไม ไม่อยากเป็นคนแล้วเหรอ อี เจ้า กลิ่นอะไรเนี่ย เจ้าอยากเปลี่ยนร่างเหรออยากเป็นปลาเหรอ
ก็ดี ปลาเค็มปลาตายปลาช่อน ได้ทั้งนั้นแหละ
ทำไมอ่ะ เจ้าเศร้าจริงๆเหรอ
ผู้มีพระคุณ พี่เทพธิดา นางหายไปแล้ว
วางใจเถอะน่านางไม่เป็นไรแค่เข้าไปอยู่ในจวนตระกูลลูก
ฮะ จุดตระกูลลู่เหรอ งั้นนางกับคุณชายลู่
โอ้ย ช้าเร็วก็ต้องเกิดขึ้น โอ้ย
ผู้มีพระคุณควรจะดีใจสิท่านต้องการแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
นั่นสิ เนื้อเรื่องก็เป็นไปตามที่ข้าวางไว้จับคู่ให้ได้แล้ว ต้องให้อยู่ดีหอบุพเพก็รักษาไว้ได้ ข้าก็ควรดีใจสิ แต่ทำไมข้าถึงไม่ดีใจเลย
เมื่อไหร่ข้า จะได้เจอพี่เทพธิดาอีกครั้งกันนะ
ข้าจะมีหน้าไปเจอพวกเขาได้ยังไง โอ้ย
ท่านพี่มือท่านยังไม่หายอีกเหรอให้ข้าดูหน่อย
เฮ้ย ไม่เป็นไร
งั้นท่านก็คงจะหายดีแล้ว อันนี้ท่านพี่การแข่งวันพรุ่งนี้ท่านต้องชนะแน่ข้าจะโบกธงส่งเสียงเป็นกำลังใจให้นะ
น้อยๆหน่อยการขี่ม้ายิงธนูเป็นเรื่องปกติในป้อมชายแดนเจ้าก็เห็นว่าพอแล้ว
ไม่พอไม่พอท่านพ่อชอบพูดว่าท่านน่ะยังหนุ่มแน่นให้ข้ามาเรียนรู้จากท่านให้มากไว้ไม่แค่การขี่ม้ายิงธนูตำราพิชัยสงครามด้วยแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน มันยากเกินไปนี่ท่านพี่ช่วยสอนข้าหน่อย
ตำราพวกนี้ดูให้หมดก่อนฟ้ามืด บทความอีก3ฉบับด้วยนะ
ฮะ
อ๋อ ตำราพวกนี้ด้วย
อ๋ออันนี้ อ๋อ เฮ้ย
ตำหนักไทอัน
เสด็จพ่อบัดนี้คลังหลวงว่างเปล่าชายแดนตึงเครียดการซ่อมแซมตำหนักไทอัน ลูกคิดว่าไม่เหมาะสม
ฝ่าบาท องค์ชายใหญ่ทรงกล่าวถูกต้อง ผืนนาซีหนานมีภัยราษฎรไม่มีผลผลิตเก็บเกี่ยวซ้ำยังอดอยากปากแห้งตอนนี้เราไม่ควรเกณฑ์แรงงานจำนวนมาก
แม่ทัพลู่ เสด็จพ่อสำคัญกับบ้านเมือง ประทับในตำหนักไทอันที่